วันนี้ไปเก็บส่วนลด 9 เดือน 9 ใน Shopee กันนะคะ ก็ลดเยอะมาก สูงสุดก็ 999 บาท เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ก็จะเลื่อนให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ คือส่วนลดเนี่ย ซ่อนอยู่ที่ต่างๆเยอะมาก เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจส่วนลดตัวไหนก็ลองดูคลิปให้จบนะคะ หรือว่าสนใจส่วนลดอื่นๆก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ว่า อยากได้ส่วนลดตรงไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวทางเราจะช่วยแนะนำให้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันมีส่วนลดอะไรบ้าง ก็จะไม่ได้อธิบายละเอียดมาก เพราะว่าด้วยความที่ส่วนลดมีเยอะมาก หลายหมวดหลายอะไร ที่ลด ใน 9 เดือน 9 ก็ดูตามให้จบ ละกัน เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดส่วนลดดีๆจาก Shopee เดี๋ยววันนี้เราก็จะเจออะไรที่สนใจก็จะเก็บไปเรื่อยๆ หลายแบรนด์ Unilever อะไรอย่างนี้ก็ จะค่อยๆเลื่อนจิ้มไปเรื่อยๆ มัน จริงๆถ้าเราจะ ไม่อยากเลื่อนดูทั้งหมดอะ สังเกตด้านบนอะมันจะมี หัวข้อให้เลือกอยู่ว่า มันจะแบ่งเป็นหมวดอะร้านค้าแนะนำ โปรเด็ดประจำวัน โค้ดแบรนด์ดัง อะไรอย่างเงี้ย Shopee Live อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบแบ่งหมวดไว้ให้อยู่ ถ้าเรา ไม่อยากถูไถๆไปทั้งหมดก็สามารถเลือกหมวดจากข้างบนได้ แต่ขอบอกนะว่า Shopee อ่ะเขาชอบมีแบบ มีลูกเล่นตลอดเลย การค่อยๆเลื่อนไปดูทั้งหมดอ่ะ มันจะ cover มากกว่า ถ้าเรากระโดดข้ามไปข้ามมาอะไรเงี้ย อาจจะมีพลาดอะไรไปดีๆไปก็ได้ อันนี้สำหรับที่เคยเจอมานะ แต่ไม่รู้จริงๆว่า มันเป็นยังไง แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะค่อยๆดูไป เพราะว่าบางครั้ง มันก็จะไป แอบอยู่ตรงนั้น ซ่อนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย เราจะได้ไม่พลาด เราก็ค่อยๆถูดูไป หมวดโน้นหมวดนี้มันมีอะไรดีๆบ้าง ลด 50% ขั้นต่ำเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็ หลากหลาย เขาก็ขยันทำ อะไรมาให้เราตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆอะ Shopee มีอะไรแบบเปลี่ยน ใหม่อยู่เสมอ เนี่ย ประมาณนี้ ก็ถือว่าลดเยอะนะ จากที่สังเกตโค้ดที่ปล่อยมา น่าจะเยอะกว่าตอนเดือนที่แล้วที่เป็น 8 เดือน 8 เลข 9 เลข เลขสวย ก้าวหน้าก้าวหน้าก็อาจจะแบบลดเยอะหน่อย นี่สูงสุด 999 บาท แบรนด์ดัง 999 บาท อะไรก็ มาดูกันว่าเพื่อนๆสนใจตัวไหนบ้าง มันก็มีเกือบโอ้โหทุกร้านแหละลด รีวายวาโก้ อะไรก็ว่ากันไป จากที่ เลื่อนๆกดมาเนี่ยโอ้โหแบรนด์ดังๆก็เห็นผ่านตากันหมดเลย สกอตอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องเลือกดูอะค่ะว่า แต่ละร้านอะขั้นต่ำก็จะไม่เท่ากัน บางร้านลดเยอะก็จริง แต่ขั้นต่ำก็ไม่ต่ำตามชื่อ 7-8 พันอย่างเงี้ยถึงจะลด 999 บาท แต่ถ้ามันเป็นของอะไรที่เราจำเป็นต้องซื้อจริงๆอ่ะมันก็ถือว่าคุ้มเราได้ลดเยอะอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้จำเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสำหรับเราอะไรเงี้ย ก็ต้องคิดเยอะหน่อย เพราะว่า มันก็คือขั้นต่ำที่ไม่ได้ต่ำ เราก็ต้องลองพิจารณา เลือกกันดูว่าจะยังไง นอกจากโค้ดส่วนลดเกี่ยวกับร้านค้าทั่วไปอย่างเงี้ย ก็จะมีพวกส่วนลดเกี่ยวกับ Shopee Food จ่ายบิล เติมเงินโทรศัพท์อะไรเงี้ย เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่โค้ดพวกนี้เขาจะไม่ปล่อยมาล่วงหน้า ถ้าเป็น Shopee Food หรือว่า พวกเติมเงินโทรศัพท์อะไรเงี้ย แต่ก็มีบ้างนะที่ปล่อยมา แต่หลังๆเริ่มสังเกตว่า ถึงวันจริงๆแล้วเขาจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดเลย เราก็ต้องคอยสังเกตเอาว่า ปล่อยมาหรือยัง มีอะไรน่าสนใจไหม หรือบางทีอ่ะเขาปล่อยมานะ ปล่อยมาแบบ อาจจะเรียกว่ากักๆนิดนึงก็ได้ พอวันจริงเขาก็แบบมีเซอร์ไพรส์ที่แบบ เด็ดอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ที่ปล่อยล่วงหน้าอาจจะลดแค่ไม่กี่บาท แต่พอวันจริงก็ลดเยอะเลยอะไรเงี้ย เราต้องขยันเข้ามาส่อง ใจความหลักๆเขาก็อยากให้เราคิดถึงเขาบ่อยๆแหละ เข้ามาดูบ่อยๆ ใครขยันเข้ามารับรองว่าได้อะไรดีๆไปแน่นอน เขาก็มี marketing อยู่เรื่อยๆ การตลาด ก็ต้องแข่งขันกับ แบรนด์คู่แข่งอะไรเงี้ย การแข่งขันที่สูงก็เป็นผลดีกับผู้บริโภคอยู่แล้ว เราก็มีหน้าที่ต้องขยันช็อป <laughs> แต่สมัยนี้ก็ข้าวยากหมากแพง ช็อปเยอะก็ไม่ได้ เนี่ยค่ะมันลดเยอะจริงๆ มีทุกหมวด Mom and Kid Activity อะไรเงี้ย Travel Home Electronic อะไรเงี้ย เนี่ยก็จะเลื่อนดูให้ดูไปเรื่อยๆว่ามันมีส่วนลดเยอะมาก แต่มันจะแอบซ่อนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งบางคนอาจจะ หาไม่เจอหรือไม่ก็อาจจะ ขี้เกียจเขี่ยหา มัน ลึกลับซับซ้อนเกินไปอะไรเงี้ย นี่ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ เท่าที่สังเกตอะแอปหลักๆของบ้านเราเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย ซ่อนเก่ง เราต้องเข้าไปจิ้มจิ้มหาอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็อยากให้เราไปทัวร์แอปเขาบ่อยๆแหละ จะได้แบบ เกิดความอยากในการช้อปปิ้งในการซื้ออะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบ ซ่อนหน่อย เราจะได้ไปตามหาเพื่อที่จะได้เจออย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยมันเยอะจริงๆ มันแบ่งหมวดในส่วนลดแบบ ลด 20% ลด 999 บาท ราคาเดียว 999 บาท แบ่งหมวดแต่ละหมวดแต่ละอะไรอีก ซับซ้อนซับซ้อนมาก เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปหาดูแล้วกันว่าสนใจอันไหน อันไหนตอบโจทย์เราอะไรเงี้ย จ่ายบิล เติมเงิน จ่ายค่าบัตรเครดิตอะไรก็ว่ากันไป ประมาณนี้ค่ะสำหรับโปร9เดือน9